จึงหยิบขวานฟันหมีโดยไม่รอช้า ทำคุณบูชาโทษ ชาวนาผู้หนึ่ง นำเกวียน ไปขนข้าวจากนาของเขา ซึ่งอยู่ที่ชายป่าใหญ่ ใกล้เมืองพาราณสี หลังจากจัดการเอาฟอนข้าวบรรทุกเกวียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้วัวลากกลับบ้านเช่นนี้ทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังขับเกวียนมุ่งหน้ากลับบ้าน มาถึงระหว่างทางนั่นเอง ได้พบหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง กระโจนพรวด ออกจากพุ่มไม้มายืนขวางหน้าแยกเขี้ยวขู่ว่า ปล่อยวัวให้ข้ากินเสียแต่โดยดี มิฉะนั้นข้าจะตะปบ แกให้ตายเสียเดี๋ยวนี้ ชาวนาเป็นคนขวัญอ่อนอยู่แล้ว กลัวหมีจะตะปบจริงๆ จึงอ้อนวอนหมีว่า ท่านหมีเอ๋ย อย่าทำข้าเลย ข้าจะยอมให้วัวเจ้าตามที่ขอ แต่ข้าขอ ลากไปนวดเสียก่อน พรุ่งนี้ข้าจะพามาให้เจ้ากิน หมีได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ จึงตอบตกลงไปว่า ตกลง แต่อย่าลืมก็แล้วกัน พรุ่งนี้ข้าจะมาคอยที่นี่ ถ้าไม่มา ข้าจะตามแก ไปทั้งครอบครัวทีเดียว ว่าแล้วก็หลีกทางให้ชาวนาไป ฝ่ายชาวนา แม้จะรอดพ้นจากหมีมาได้แล้ว ก็มิไหวกุ้มอกกุ้มใจ เพราะยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องเสียวัวให้กับหมีอยู่ดี ทำอย่างไรนอทำอย่างไรนอจึงจะแก้ปัญหานี้ได้ เขาขับเกวียนหน้าจ้อยมาได้สักครู่ก็ได้พบกับสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเข้ามาทักทาย ชาวนาเอ๋ยดูท่าทางท่านไม่ค่อยยิ้มแย้มแจ่มใสเลย มีเรื่องทุกข์ร้อนอกร้อนใจกุ้มอกกุ้มใจอะไรหรือ บอกข้าหน่อยได้ไหม ถึงบอกเอง ก็ช่วยอะไรข้าไม่ได้หรอก ชาวนาตอบด้วยเสียงอ่อยๆ เอาเถอะนา ลองบอกข้าก่อนเถอะ บางทีข้าจะ ช่วยท่านได้บ้าง สุนัขจิ้งจอกคะยั้นคะยอ จนในที่สุดชาวนาก็อดรนทนไม่ไหว จึงเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ และก็เสริมท้ายด้วยการคร่ำครวญรำพันว่า โธ่ ข้าเสียดายวัวของข้าเหลือเกิน แต่ข้าไม่รู้จะทำยังไง ชักกุ้มกุ้มใจจริงๆว่ะ สุนัขจิ้งจอกได้ยินดังนั้น ก็นึกสงสารเป็นกำลัง จึงปลอบว่า ไม่ต้องกลุ้มอกกลุ้มใจอะไรมากหรอก ข้าจะหาทางช่วยให้ท่านไม่ต้องเสียวัว แต่ท่านต้องสัญญาก่อนว่า เมื่อข้าช่วยท่านได้สำเร็จ ท่านจะต้องให้หมูอ้วนๆแก่ข้าสักตัวหนึ่งตกลงได้ไหม เองจะช่วยข้ายังไงวะชาวนาย้อนถามอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ไหนเองลองบอกให้ข้าฟังก่อนสิ ท่านต้องให้สัญญาข้าก่อนสุนัขจิ้งจอกเกี่ยง เอาตกลง ถ้าเองช่วยข้าสำเร็จ ข้า ให้เองตามที่ขอแน่ไม่ต้องกลัว ถ้าอย่างนั้น ลงมาข้างล่างข้าจะกระซิบบอก ชาวนาสังกะตายก้าวลงจากเกวียนเดินเข้ามาหาสุนัขจิ้งจอกใกล้ๆแต่เมื่อได้ฟังแผนการจากเสียงกระซิบของมันแล้ว ชักเลื่อมใสพูดขึ้นว่า เจ้าช่างมีอุบายแยบยลดีแท้ ข้าขอขอบใจเจ้าล่วงหน้าเลยทีเดียวไอ้จอกเอ๋ย บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่ลืมเจ้าเลย ข้าไม่ต้องการขอบใจหรือบุญคุณล่วงหน้าจากท่านใดๆทั้งสิ้น ข้าต้องการอย่างเดียวคือหมูตัวอ้วนๆเป็นๆ เอามาเป็นรางวัลเท่านั้น ข้าหมั่นเคี้ยวมานานแล้ว อย่าลืม ก็แล้วกัน ไม่ลืมข้าไม่ลืมแน่ ชาวนารับรองเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วแยกทางกัน จากไป ครั้นวันรุ่งขึ้น ชาวนาก็จูงวัวไปหาหมีดังที่นัดหมายพร้อมกับถือขวานเล่มใหญ่ติดมือไปด้วย ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เจ้าเทผู้บายนั้นมาแอบซ่อนอยู่ข้างกองหินณที่ตรงนั้นก่อนแล้ว พอคู่กรณีทั้งสองไปพบกันและขณะที่กำลังทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมอยู่ นั่นเองสุนัขจิ้งจอกก็เริ่มดำเนินแผนการที่กระซิบบอกกับชายไว้แล้ว โดยแกล้งทำเป็นเสียงกุกกักกุกกักขึ้นอยู่เบื้องหลัง3 ครั้ง 4 ครั้งติดต่อกัน พอหมีได้ยินเสียงนั้นก็นึกประหลาดใจจึงถามชาวนาว่า นั่นเสียงอะไรท่านได้ยินหรือเปล่า เมื่อถูกถามดังนั้น ชาวนาก็รีบเดินตามแผนการเช่นกันโดยหันขวับมาดูเบื้องหลังแล้วร้องบอกหมีว่า โน่นเนี่ย นายพรานกำลังถือปืนวิ่งมา ดูสิ ถ้าไม่เชื่อก็ดูเอาเอง ขณะเดียวกันสุนัขจิ้งจอกก็ทำเสียงเหมือนคนตะโกนถามชาวนาว่า นี่ท่านเห็นหมีผ่านมาทางนี้บ้างหรือเปล่า ฝ่ายหมีเมื่อได้ยินดังนั้นก็ตกใจกลัวจนตัวสั่น แต่ไม่รู้จะทำยังไง จะหนีก็จวนแจเต็มทีจึงหันมากระซิบกระซาบกับชาวนาว่า ช่วยข้าด้วยเถอะ ข้าหนีไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วจริงๆ จะ ให้ข้าช่วยยังไงล่ะเพื่อน ชาวนาทำเป็นย้อนถาม ช่วยบอกมันด้วยว่าไม่เห็น ไม่เห็นเท่านั้นเองเร็วเข้าเร็วเข้ารีบบอกมัน เดี๋ยวมันจะวิ่งมาเห็นข้าเสียก่อนหมีกำชับอย่าง ละล้ำละลักลงไป ชาวนาจึงตะโกนบอกว่า ไม่เห็นหรอกท่านไม่เห็นหรอก แล้วยืนข้างท่านนั่นเล่ามิใช่หรือมีเสียงตะโกนถามมา บอกมันว่าตอไม้สิท่านหมีบอกชาวนา ชาวนาจึงตอบไปอีกว่าตอไม้ต่างหากเล่าท่านมิใช่หมี จริงเหรอจริงเหรอมีเสียงตะโกนย้ำมาเช่นเคย ไหนลองฟันให้ข้าดูสิ แกล้งทำท่าจะฟันข้าสิท่านหมีบอกชาวนานึกว่าสมตามแผนการแล้วจึงหยิบขวานฟันหมีโดยไม่รอช้าเขาฟันคอหมีขาดลงดิ้นตายในบัดดล ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเมื่อเห็นทุกอย่างตามอุบายของตนเช่นนั้น ก็ดีใจม้าจะได้หมูเป็นรางวัลจึงรีบออกมาจากที่ซ่อนร้องบอกชาวนาว่ายังไงท่าน ไอ้หมีตายไปแล้วหมูอ้วนต้องเป็นของข้าตามสัญญา ไปเอามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ข้าจะคอยอยู่ที่นี่ชาวนารู้สึกชอบใจสุนัขจิ้งจอกอยู่เต็มที่แล้วจึงรีบกลับบ้าน ตรงเข้าไปยังคอกหมูด้วยหวังจะจับหมูนำมาให้มันเป็นการตอบแทนบุญคุณ แต่เผอิญเมียของเขาเข้ามาเห็นเสียก่อน ร้องถามไปว่า พี่เข้าไปในคอกหมูทำไมนั่น พี่จะเอาหมูไปให้ไอ้จอกเป็นรางวัล ที่มันออกอุบายช่วยให้เราไม่ต้องเสียวัวยังไงล่ะ ชาวนาตอบอย่างตรงไปตรงมา เมียได้ยินดังนั้นก็ร้องถามว่าอย่า พี่อย่าเอาหมูไปให้มันเลยหมูเรามีตัวเดียว ไม่ได้ไม่ได้พี่ทำเช่นนั้นไม่ได้ดอก มันช่วยเรา เราก็เอา หมูไปตอบแทนบุญคุณมันเป็นธรรมดา โธ่พี่ก็ช่างตรงไปตรงมาเสียเหลือเกิน ไอ้จอกมันช่วยเราเพียงแค่นี้พี่จะยอมเสียหมูให้มันทั้งตัวเชียวหรือ ก็สัญญากับมันไว้อย่างนั้นไงเล่าและน้องจะให้พี่ทำยังไง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เชื่อน้องเถอะ เมียกระซิบ พี่เอาหมาใส่กระสอบไป เมื่อจวนถึงแล้วค่อยเปิดกระสอบปล่อยหมาให้ไปกัดมันดีกว่า อย่างนี้เราไม่ต้องเสียอะไรให้มันจริงจริงไหม แล้วมันจะไม่เป็นการเนรคุณไปหรือชาวนาท้วง ไอ้จอกมันมีบุญคุณกับเรามากนะ สมัยนี้ไม่มีใครเขาคิดอย่างพี่หรอกเมียหัวเราะเยาะ เชื่อน้องเถอะทำตามที่น้องบอกก็แล้วกัน ไม่ต้องคิดถึงบุญคิดถึงคุณอะไรทั้งนั้น เอาอย่างนั้นก็ได้ชาวนา เปลี่ยนความตั้งใจ ทำตามที่เมียสั่งทุกประการ พอจัดแจงเอาหมาใส่กระสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แบกไปยังที่ที่สุนัขจิ้งจอกรอคอยอยู่ เมื่อสุนัขจิ้งจอกเห็นเขาแบกกระสอบมา ก็ร้องถามขึ้นด้วยความดีใจว่า เอาหมูมาให้ข้าใช่ไหม ใช่ใช่ชาวนาตอบก็สัญญาไว้แล้วนี่ ว่าจะเอาหมูมาให้ข้าต้องมาให้จนได้เชิญมารับเถอะ ว่าพลางก็จัดแจงวางกระสอบลงพื้น เปิดปากกระสอบทันทีทันใดพอดีหมาซึ่งอยู่ในนั้นโผล่พรวดออกมาไล่กัดสุนัขจิ้งจอกอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเมื่อถูกจู่โจมเช่นนั้นก็นึกรู้ได้ทันทีว่าชาวนาเล่นไม่ซื่อกับมันเสียแล้ว หากขืนอยู่มีหวังถูกหมาบ้านกัดตายแน่ๆ จึงรีบโกยเอาเข้าป่าหนีเอาตัวรอดอย่างไม่คิดชีวิต พอมันวิ่งไปถึงป่าลึก เห็นว่าหมาบ้านไล่ตามไม่ทันแล้วก็ทรุดตัวลงนั่งที่โคนต้นไม้ด้วยความเหนื่อยหอบ ปาก พูดพึมพำว่า ระยำแท้ๆ เราทำคุณกับได้รับโทษ โธ่เอ้ยเวรหนอเวรเวรของไอ้จอกจริงๆ คติธรรม ที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ การทำคุณ กับคนบางคน บางทีแทนที่จะเป็นบุญแก่ตัวเรา กลับเป็นโทษไปก็มี ดังนั้น ก่อนจะทำคุณให้ใคร ควรพิจารณาให้ถ่องแท้เสียก่อน